วันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2566 นางวิไล ยูฮันเซ่น สหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ มอบหมายให้นายประกาศ กล่าวกระโทก ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1และนายสันติวิริยะอุดมศิริ ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมและพัฒนาธุรกิจสหกรณ์พร้อมด้วยคณะ ตรวจเยี่ยมโครงการตลาดนัดข้าวเปลือกสหกรณ์การเกษตร เพื่อการตลาดลูกค้าธกส.บุรีรัมย์ จำกัด จัดขึ้นระหว่างวันที่ 15-17 กุมภาพันธ์ 2566 ณ จุดรับซื้อข้าวเปลือกสกต.บุรีรัมย์ จำกัด และสกต.พุทไธสงจำกัด เขตอำเภอพุทไธสง อำเภอคูเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ โดยสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.บุรีรัมย์ จำกัด ให้ราคารับซื้อข้าวเปลือกจากสมาชิกและเกษตรกรที่นำมาจำหน่าย โดยวันนี้มีราคาเฉลี่ย 14 บาท 50 สตางค์ ถึง 15 บาทต่อกิโลกรัม ถือเป็นไปตามมาตรฐานของข้าวเปลือกที่นำมาขาย การรับซื้อผลผลิตข้าวเปลือกของเกษตรกร ได้รับความเป็นธรรมทางด้านราคา การชั่งน้ำหนัก และตรวจสอบคุณภาพด้วยเกณฑ์รับซื้อตามมาตรฐาน สำนักงานสหกรณ์จังหวัดบุรีรัมย์ได้สอบถามความพึงพอใจจากเกษตรกรสมาชิกที่นำข้าวเปลือกมาจำหน่ายอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งได้ให้กำลังใจคณะกรรมการและเจ้าหน้าที่สหกรณ์ในการดำเนินการให้บรรลุเป้าหมาย และตรวจเยี่ยมการใช้ประโยชน์อุปกรณ์และสิ่งปลูกสร้างที่ได้รับสนับสนุนจากภาครัฐของสหกรณ์การเกษตรเพื่อการตลาดลูกค้าธกส.บุรีรัมย์ จำกัด ที่สหกรณ์เป็นองค์กรหลักในการรวบรวมผลผลิตข้าวเปลือก ยางพารา พืชผักจากสมาชิก และเกษตรกรในพื้นที่ รวมไปถึงการผลิตและจำหน่ายเมล็ดพันธุ์ที่ดี